ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยหมอโอเค คืนขวา พวงมาลัยขวาหน่อย พวงมาลัยขวาหน่อยไปได้ พ้นละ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  พวงมาลัยขวาไว้พวงมาลัยขวาไว้ พอ
พี่อยู่พี่นาย
ไม่ได้ไม่ขึ้นละ โอ้ โอ้ไปเรียบร้อยบันไดข้าง
ขาดตอนนี้ เอายางออกก่อน
พอ โอเคคืนพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาโอเค พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา พอ เดินหน้าเดินหน้า พอแล้ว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  ไปแล้ว
ของก็ได้ครับจะได้ยาวๆ มีกรรไกรตัดกันไหมมีด ลากรีโวดำอ่ะ
โอ้ยคุยอีกแล้วไอ้คุยเอ้ย มึงลากรถพี่นายไปก่อนแล้วกันวันนี้
เกิดมา
แล้วลากเสร็จแล้วจอดรอซ้ายเลยนะ
อ้าว
เธอต้องคันอื่นโอ้ยบ่ได้เดี๋ยวต้องลากคันอื่นเธอต้องลากคันอื่นต่อ
รอพี่เด่นใช่ไหม
มีแน่
เฮ้ยเล็ก ต้องใช้ริมนู้นนี่
ต้องริมนู้นเหมือนกันดิ
ลากริมนู้นอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว
เนี่ยรถ
มันจะดึงเป๋
มันดึงกระชากเป๋ไปข้างนู้นเลยฮะอยู่ตรงข้างเดียวกัน
โอ้ซื้อมา20,000กันชน 15,000ได้ใช้แล้วเนี่ย
ได้ใช้แล้ว ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้ว
เอาเถอะค่อยๆขึ้น
ขี่โม้จังเนาะ
ลงโลเลย
มีฟอสแดงไม่ขี่โม้
อย่าปั่นนะดึงกระตึกเลยนะ หมอรอเลย
ไม่หมอต้องช่วยด้วยขนาด
หมอต้องเร่งช่วยด้วยนะใส่ 4S ยิงดิฟล็อก
ช่วยฮะไม่ได้
เบาๆเบาๆเล็ก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
โอเค เบาๆเบาๆ
เล็กเบาๆ
โอ้ยขึ้นง่ายมากเลยเอาแล้วหมอเร่งด้วยหมอเร่งด้วย
ช่วยไปเลยครับช่วยไปเลยครับ
โอ้ไปได้พอกัน เองก็โดน
มึงก็โดน
หมอพวงมาลัยขวาหน่อย หมอต้องเร่งช่วยหน่อยนะ หมอต้องเร่งช่วยด้วย โอ้โหสุดยอดสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์ หมอต้องเร่งช่วยด้วยนะ เอายังเอายัง เล็กหยุดก่อนเล็กหยุดก่อนแล้วหมอหยุดโอเค
ข้างหน้าไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนอะไร
แค่บันไดข้างตรงนั้นเองไม่เล็กตวัดขึ้นไปก่อนเผื่อดึง
บันไดข้าง ปัตตะวันขึ้นไป
ตวัดใส่รถไปก่อน
ไปเดินไปหลบ
เหี้ย
ถอดแม่งเลย
ฮะ ถอดเถอะ ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วไป
ไปเลยพี่
พี่นายถ่ายคลิปเนี่ยมีดิ้นเหล็กไก่คัน
ไปเลย ยาวๆ
เอา
<laughs> อะไรเนี่ย
อะไรวะ
เล็กไม่ต้องไปไกลนะ
ใช้บริการดี
เคยใช้บริการอีก
ใช้บริการ
โอ้ยลง
ลงแล้วลงเอามาต่อเลยครับต่อเลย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  ยาง AT ได้เปรียบเนาะ
โอเคสวยสวยสวยไปเลย
มาเลยมาเลยครับตรงตรงตรงเลยมาเลยมาเลย ได้ได้ได้ถูกต้องถูกต้องมา
ลงล่องไปลงล่องไป
ไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
ยาง AT ขึ้นได้หมดครับ สรุปรถแอดติดคันเดียว
ไม่ติดธรรมดาสละบันไดไปหนึ่งข้าง
สลับบันไดหนึ่งข้าง TRD มาได้เลยครับ ตรงๆเลย ไปแบบนิ่มๆเลย
ทำไมอันนี้นิ่มวะ
อันนี้ก็ AT ไง
ทำไมอันนี้มันนิ่มวะ ใช่ใส่จะชอบตาดิด
มาครับมา พี่หมอขยับหน้าไกลๆเลยก็ได้ครับพอดีผมต้องรอไททันอีกคันหนึ่ง
มาใส่ CS LC ยิงที่บล็อก โอ้คันนี้ ST ขึ้นได้ ไปโอ้โหลอยลอย ลอยลอยคันนี้ขึ้นได้ กระชาก
ใช้สี SLC แล้วก็หมดมัดครับไม่ล็อกเก็บ
อ๋อ โอเค
หมดยาง HT หมดยาง
อย่าง AT คันส้มขึ้นไปได้แล้วครับ
ไปเลยครับอย่ายกไปเลยครับอย่ายก ผมเลื่อนเลยนะ
<laughs> อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
มาครับตรงเลย ตรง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 อย่างเดียวจับตรงตรง ตรงเลยครับตรงตรงไปไปเลยครับไปเลยไป
ต้องอย่างนี้
มาครับฟอร์จูเนอร์
คันนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มี traction อยู่
เดินคันเร่งนิ่งๆนิดนึงครับ ตรงมาตรงมา ตรงจับพวงมาลัยตรงอย่างเดียวเลยครับตรงนี้มันจะฝืนนิดนึงตรงไว้ตรงไว้เดินอีกนิดนึงเดินเดินเดิน ย้อนไปเลย แล้ว มาครับรถ คันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ของกินเต็มรถเลย ลายนั้นแหละลายนั้นแหละชิดไว้เลย โอเค มาได้
ตรงๆพี่เดี๋ยวเสียจังหวะตรงไว้จับพวงมาลัยตรงๆเลย
ได้มา น้ำหนักรถมันเยอะด้วย
ครับอย่าเดินคันเร่งเดินคันเร่งเร็วนิดนึงตรงไป
ได
ตรงไปตรงไว้อ้ย่าหยุดตรงตรงตรงเหยียบไปเลย
หนักของกินกันเนี้ย
<laughs>
ไป แรปเตอร์ไม่ห่วง โอ้ยรถของกินมาแล้วเล็กไม่อยู่แล้ว
สบายแล้วที่เหลือเล็กไปได้เลย สรุปติดรถแอดคันเดียว
ไปเลย
บอกให้บุกป่าฝ่าดงมาเยอะแยะมาเสร็จดินลื่น
ยางมันไม่ไหวแล้ว เบบี้ตรงจับพวงมาลัยมั่นๆเลยตรงเนี้ยจับไว้ เดินนิ่งๆไปไปอย่าเบา ไปไปไปโอเคไปสวย มาตรงมานะเดียวตรงตรงไป
แม่ สุดยอด นายแน่มาก